สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนรักนักสะสมทุกๆท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือว่าการสะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่หรือว่าธนบัตรนะคะ วันนี้มารูปแบบของธนบัตรกันบ้างนะคะ ว่าพี่จอยสะสมอะไรกันบ้างนะคะเพื่อนๆ การสะสมคือการออมนะคะ ถ้า เราเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ การสะสมก็เหมือนเราออมเงินนะคะ ก็สิ่งที่พี่จอยจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ในเรื่องของเหรียญธนบัตร จะเป็นธนบัตร ชนิดราคาที่ราคา 20 บาทนะคะ 20 บาท 100 บาท แล้วก็ 500 บาทนะคะ มีอะไรที่ต้องสะสมนะคะ ก็เป็นความชอบ ส่วนตัวของพี่จอยเองนะคะ ที่พี่จอยเก็บสะสมเริ่มตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ทำได้นะคะ ถ้าชอบนะคะ วันนี้พี่จอยจะมาพูดถึง เลขนะคะ เลข หมายเลขของธนบัตรนะคะ ที่พี่จอยเก็บสะสมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเลขที่เขานักสะสมเขาก็นิยมเล่นกันนะคะ เป็น เลขกระจกนั่นเองนะคะ ที่เขาเรียกกันนะคะ ตอนแรกพี่จอยก็ไม่รู้นะคะ ว่าเอ๊ะเลขกระจกมันเป็นยังไง มันคืออะไรยังไงนะคะ ไม่เข้าใจ ตอนนี้ถึงได้กับว่า อ๋อร้องอ๋อเลยนะคะว่า อ๋อเราก็ไปแอบดูแอบฟังเข้ามานะคะ ได้การละเราก็ต้องสังเกตแล้วนะคะ เวลาใช้จ่ายเงินทองก็ต้องสังเกตแล้วนะคะว่าเอ๊ะมันจะเป็นเลขกระจกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คำว่าเลขกระจกนะคะ ก็จะประมาณว่าเหมือนตรงนี้นะคะ616 619นะคะ619แล้วก็916นะคะ3ตัว3ตัวบนกับ3ตัวล่างนะคะ นี่ค่ะ 3ตัวบนกับ3ตัวล่างนะคะ พี่จอยก็จะเก็บ นะคะเป็นธนบัตรที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเลข เป็นเลขกระจกนะคะ เหมือนกันนะคะเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็น245แล้วก็ขั้นด้วย7ก็เป็น245เหมือนกันข้างบนก็245นะคะ245หมวด 8C อันนี้หมวด 8G นะคะอันนี้245แล้วก็ข้างล่างก็245นะคะ2457 245นะคะที่เขาเล่น กัน ที่เก็บสะสมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความชอบ ส่วนตัวของพี่จอยนะคะเพื่อนๆ ที่พี่จอยเก็บนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 8C เหมือนกันนะคะ516นะคะแล้วก็561นะคะ ก็ตัวกลางเขาจะไม่นับนะคะเป็นตัวอะไรก็ได้นะคะขอ3ตัวบนกับ3ตัวล่างนะคะที่พี่จอยเก็บในส่วนของแบงค์ร้อยนะคะ100 บาทในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น 1H ใช่ไหมคะข้างบนเราไม่ดูนะคะก็จะเป็น490แล้วก็049นะคะ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะแบงค์ร้อยเหมือนกันเนาะ ก็จะ 2E นะคะ642แล้วก็426นะคะเพื่อนๆ อีกใบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ808แล้วก็808เหมือนกันนะคะสวยมากนะคะสวยมากเลขสวยนะคะเลขสวยเพื่อนๆเลขสวยนะคะ เลขสวยมากค่ะ อาจจะไม่ชัดเจนพี่จอยต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า เหมือนกับว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวพี่จอยก็จะวงไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้309แล้วก็039นะคะ แบงค์ร้อย4ใบนะคะมาดูกันบ้างนะคะแบงค์500นะคะ <coughs> ขออภัยด้วยค่ะ แบงค์500ก็เป็น270แล้วก็702นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะพี่จอยก็เก็บไว้นะคะ ให้ดูชัดๆอีกทีเนาะ นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นเลขกระจกนะคะ เลขกระจก เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เห็นนะคะ นี่ค่ะ คือการสะสมของพี่จอยนะคะ เพื่อนๆอย่าเผลอใช้นะคะ ก็ดูสักนิดหนึ่งเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมนะคะ ไอ้ค่ะ เขาเรียกว่าเลขกระจกนะคะ ชนิด100 บาท ชนิด500 บาทนะคะ 270นะคะ แล้วก็702นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่จอยชอบนะ พี่จอยชอบมาก ตอนนี้แม่ค้าเริ่มที่จะ แอบมองแล้วนะว่า ยายคนนี้ทอนเงินทุกครั้งจะต้องส่องดูจะต้องมอง เขาก็สงสัยเหมือนกันนะคะ ถ้ามันเป็นธนบัตรที่เราจะเก็บเราก็ไม่ใช้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ สวย เลขสวยนะคะ แล้วก็ธนบัตรที่พี่จอย สะสมนะคะ ก็ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังสวยงามอยู่ไม่ถึงกับโทรมนะคะ ยังไม่โทรมนะคะ ก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นกันชัดหรือยังเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าเลขกระจกนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆนักสะสมที่เขาเล่นกันนะคะเพื่อนๆ เป็นธนบัตรที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ พี่จอยก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ ก็จะมีแบงค์500แบงค์ร้อยแล้วก็แบงค์20นะคะ นี่ค่ะ619 916นะคะ แล้วก็245แล้วก็245นะคะ ตัวกลางเขาไม่ได้นับนะคะ ถ้าข้างบนกับล่าง เลขเหมือนกันก็คือเลขกระจกนะคะ ตามที่พี่จอยได้ศึกษามานะคะ516แล้วก็561นะคะ แล้วก็490 049นะคะ แล้วก็642 426แล้วก็ เลขนี้สวยมากนะคะ808แล้วก็808นะคะ สวยสวย แล้วก็เลขนี้ก็309แล้วก็039แบงค์500ก็จะเป็น270แล้วก็702นะคะ สวยนะคะ สวยเพื่อนๆ สวยนะคะ ก็ขอจบคลิป แค่นี้ก่อน
ขอบคุณ
ทุกการติดตามรับชมนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่จอยด้วยนะคะ พี่จอยก็จะได้ทำคลิป ดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ อย่าลืมนะคะการเก็บ คือการออมนะคะ หรือว่าการสะสมก็คือการออมของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ